เอา <laughs> พริกครับผม บักพริก <laughs> โอ้ โอ้ สวัสดีครับ ลุงปูเล่นกินเที่ยว พี่น้อง มื้อนี้เฮามีก๋วยเตี๋ยวครับผม ก๋วยเตี๋ยวเด็ดๆ เด้อพี่น้องมื้อนี้ แล้วก็มีกะปิเด้อพี่น้อง กะปิเดี๋ยวมีสูตรเด็ดครับผม ผักเฮาก็มีพวกโหระพาครับผม แล้วก็ โอ้โห นี่พี่น้อง ใหญ่นี่ บักพริกครับผม บักพริก <laughs> จัดเป็นเมนูเด็ดๆ อีกแล้วพี่น้อง มา มาพี่น้อง ก่อนกินก็ทีเด็ดคือเก่าครับผม แสบดาก แสบดากไป มา
ว้าว
เอา <laughs> แสบดากไปอีกแล้วพี่น้อง มา มา เอาเลยพี่น้อง หิวแล้ว โอ้ ขอโทษขออภัยคนที่บ่กินเผ็ดเด้อพี่น้อง โอ้ย ล้น ล้น ล้นพี่น้อง ล้น มา คำแรกเลยพี่น้อง เอา ทุกคน มาเด้อ ว้าว อู้ รู้สึกว่าคำแรกลงไปนี่จี๊ดเลย เผ็ดครับผม เอา ว่าเพิ่น เผ็ดกับเผ็ดอะ มาพี่น้อง ลูกชิ้นเนี่ย หอนๆ เลย โอ้ย ฝูงบินต่ำ มาควงเนาะ น้ำพี่น้อง นี่ โอ้ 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 อ่ะ จัดลูกพริกไปในเบิ้ง เผ็ดๆ หอนๆ เด้อพี่น้อง เดี๋ยวที่เด็ด เดี๋ยวสิหัวกินยังไงพี่น้อง ออกฮ้อนแล้ว นะ จิ้มกะปิครับผม จิ้มกะปิเด้อ นัว โอ้ เปิดกะปิแล้วมัน อันนั้น แมงวันมาเลย เอาซิมไข่ก่อน อ๋อ ไข่ เด็ดเลย เส้นมันบ่ค่อยเหนียวครับผม ต้องใส่ซอสนำ เบิดแต่มือ เบิ่งพี่น้อง โอ้ พริกจี่ครับผม สุดยอด ความเผ็ดต้องมาก่อนนะผม นี่สิจี๊ด มันซึ่งติดจี๊ดได้ใจ โอ้ เอาพี่น้อง จี๊ดอีกเลย พริกสองหน่วย อื้อหือ อื้อหือ ออกฮ้อนหูเลย จังหวะนี้ โอ้ เผ็ดคักแท้ เหงื่อแตกซักเนาะ โอ้ คือคักเลย โอ้โห เผ็ดคักเลยพี่น้อง เด็ดครับผม